เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนเลยนะครับ โอ้เจดีย์เนี่ยมีสภาพที่ค่อนข้าง พรุนนะพรุนเลยแหละนะ สวัสดีครับขณะนี้กำลังเดินทางไปที่ วัดร้าง แห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่าวัดหางเสือครับ บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โหบรรยากาศแจ่มใสครับ ถนนเส้นเล็กมากครับ อยู่ที่ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ที่นี่มีการปักหมุดแล้วนะสามารถพิมพ์ค้นหานะครับว่าวัดหางเสือวัดร้างเนี่ย ได้เลยนะแล้วก็มาตามถนนเส้นอย่างนี้แหละ เป็นถนนเส้นเล็กๆอย่างนี้เลยครับมาเรื่อยๆเลยนะ เอามอเตอร์ไซค์มาก็ได้รถยนต์มาก็ได้ครับตอนนี้ขับรถยนต์มาครับ ใช่ซุ้มตรงข้างหน้าได้ไหม
ที่จะมองเห็นแต่ส่วนหน้าถนนเป็นยอดเจดีย์ ไม้
ถึงแล้วครับ จะมีเจดีย์นะสร้างเจดีย์อยู่นะมีการสร้างเป็นศาลา ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ด้วยครับ สร้างใหม่นะแต่คือเจดีย์เก่า
ตั้งจอดบนถนนก็ได้ถ้าไปมีรถผ่าน
นี่คือ วัดร้างชื่อว่าวัดหางเสือครับเดี๋ยวลงไปดูด้วยกันเลยครับ ครับมาถึงแล้วนะ บรรยากาศโอ้โหสุดยอดดีมากนะครับเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับวันนี้ก็เลยท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ด้านหลังผมตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เป็นเจดีย์ครับเจดีย์เหลือองค์เดียวเลยนะครับ เป็นเจดีย์ร้างองค์เดียวเลยนะครับแถบนี้ก็คือเป็นวัด ชื่อว่าวัดหางเสือนะ สมัยอยุธยาครับ ถือว่าอันซีนมากครับบรรยากาศโดยรอบเนี่ยโอ้โห ทุ่งนาเกษตรกรรมมีคลองด้วยนะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่พร้อมกันเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมานะครับสามารถ search หาที่ Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าวัดหางเสือ บางปะหัน มาถึงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนเลยนะครับ โอ้เจดีย์เนี่ยมีสภาพที่ค่อนข้าง พรุนนะพรุนเลยแหละนะ พรุนอย่างนี้ไม่ใช่เกิดการแตกชำรุดตามธรรมชาตินะครับแต่เป็นการ ขุดเจาะหาสมบัติในอดีตครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในเลยครับเนี่ย มีโอกาสถล่มได้ภายหลังเลยนะเนี่ยใกล้แล้ว บริเวณฐานเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆเป็นฐานบัวนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะ จะมี ฐานสิงห์ครับ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆช่องจระนำขึ้นไปครับเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย คล้ายๆเป็นช่องจระนำนะครับแล้วก็ตรงฐานจระนำเนี่ยจะมี ฐานสิงห์ครับเหมือนขาสิงห์ครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกก็ลองให้คิด ที่เป็นโต๊ะไม้ต่างๆเนี่ยจะเห็นเป็นแบบคล้ายๆเป็นแข้งสิงห์ตรงนี้ครับ ตรงนี้คล้ายๆกันครับ แล้วก็มีจระนำซึ่งจระนำเนี่ยจะประดิษฐานน่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีแข้งสิงห์รองรับ ผมเคยไปเที่ยวกับอาจารย์ฉันทัศน์ อาจารย์ก็ได้ความรู้เหมือนกันนะครับว่าลักษณะอย่างเงี้ย น่าจะเป็นการวิวัฒนาการ เริ่มต้น ของเจดีย์ฐานสิงห์ เพราะว่าฐานสิงห์เนี่ยจะรองรับ การประดิษฐาน รูปบุคคลสำคัญหรือว่าพระพุทธรูปเป็นต้นนะครับตรงนี้นะ วัดนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีอายุได้ถึงอยุธยาตอนกลางเลยนะ เจดีย์ตรงนี้คล้ายๆเจดีย์รายที่ วัดภูเขาทองอยุธยาครับ จะมีจระนำเช่นกัน แล้วก็มีฐานสิงห์รองรับครับ ลักษณะขาสิงห์ก็คล้ายๆกับที่วัดภูเขาทองนะครับ ก็อาจจะเก่าได้นะครับถึงอยุธยาตอนกลางเลยนะคือพุทธศตวรรษที่22ปี 2101 เป็นต้นไปนะครับจนถึง 2200 นะคือพุทธศตวรรษที่ 22 ครับ เดี๋ยวพาดูโดยรอบด้วยครับ แล้วก็บริเวณที่ฐานเจดีย์ครับเราจะพบชิ้นส่วนเป็นซากพระพุทธรูปหินทรายจำนวนมากเลยนะเป็นองค์เล็กๆครับ นี่คือซากพระพุทธรูปหินทรายนะ นี่ฮะ ส่วนลำตัวครับ พระกร ส่วนด้านล่างครับ นี่ก็เป็นส่วนลำตัวครับ ถือว่าซากพระพุทธรูปหินทรายเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะมากเลยครับ คือที่ตอนนี้เจดีย์อยู่ได้เนี่ยเพราะว่า ยังเหลือแกนกลางอยู่นะครับที่มีความแข็งแรงในการรองรับองค์เจดีย์ทั้งองค์ไว้ แต่ด้านข้างเนี่ยโอ้โหพรุนเยอะเลยนะ เจาะมากกว่านี้เนี่ยโอ้โหมีโอกาสถล่มลงมาเลย แล้วก็จะน่าเสียดายด้วยนะ แล้วก็ถือว่าเก่านะถ้าเกิดว่าถึงอยุธยาตอนกลางจริงๆเนี่ยถือว่าเก่าเลยแหละ ครับก็พามาชมบรรยากาศที่วัดแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเจดีย์ที่ มีฐานสิงห์แล้วก็มีจระนำอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็คือว่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับของเจดีย์ฐานสิงห์เลยนะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับบุคคลสำคัญหรือว่าพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีฐานสิงห์รองรับอาจจะมีความเก่าแก่ได้ถึงอยุธยาตอนกลางเลยนะครับพุทธศตวรรษที่22นะ ก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าต้องถล่มนะ อยู่ท่ามกลางแบบทุ่งนาเลยครับ <laughs> เส้นทางก็เล็กๆนะปักหมุดเส้นทางไว้เรียบร้อยนะครับยังไงก็ลองเดินทางมาชมกันได้ครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ